ไม่ว่าจะอนุทินจะอยู่ฝั่งไหนไม่อยู่ฝั่งไหนอุ๊งอิ๊งจะไปทางไหนไม่ไปทางไหนผลลัพธ์ของมันเหมือนกัน นะครับคือการที่กำลังจะล้มลง นะครับของรัฐบาล อุ๊งอิ๊ง นะครับซึ่งผมเรียนไปแล้วนะครับสาหัสสากรรจ์ นะฮะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ผมมาอยู่ต่างประเทศนะครับมาอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ นะฮะเดินทางมาทำงานที่สิงคโปร์ 2-3 วันนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะ เป็นเรื่องสถานการณ์ทางการเมือง ซึ่งตอนนี้ก็มีทั้งกระแสข่าวการยุบสภา นะครับกระแสข่าวเรื่องของการปรับคำตรี นะครับซึ่งแน่นอนฮะกระแสข่าวตอนนี้ถึงขั้นเรียกว่าแตกกันเองซัดกันเองแล้วก็มีการเล่นงานกันอย่างหนักในรัฐบาล
สำหรับผมนะครับท่านประธานผมอยากจะฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีว่าผมให้คำสัญญาว่าจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมจะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างสติปัญญาที่ผมมีเพื่อสนับสนุนท่านนายกรัฐมนตรีด้วยความสุจริตใจตราบใดที่ท่านมองถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยมาก่อนอย่างนี้ต่อไปฉะนั้นด้วยความจริงใจผมขอประกาศในสภาทรงเกียรติแห่งนี้ว่าผมนายชัยชนกชิดชอบลูกชายคนโตของนายเนวินและนางกรุณาชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยจะไม่มีวันเห็นด้วยกับคาสิโนและไม่ใช่แค่พรบฉบับนี้แต่ทุกๆพรบหลังจากนี้แม้กระทั่งพรบของพรรคภูมิใจไทยที่เราคิดขึ้นมาแล้วนำเสนอเพื่อประโยชน์ของประเทศไทยอย่างบ้านเกิดเมืองนอนผมก็จะ
มันไม่เคยมีเรื่อง ถอนตัวหรือเรื่องยุบสภาใดๆนะครับ ก็โอ้โหสงกรานต์จะมีข่าวเลยไม่ต้องมีแล้ว
การเมืองก็คือการเมือง การเมืองก็คือการเมือง
ท่านมองท่านอยู่การเมืองมานานเนี่ยม
แล้วจะปล่อยให้มันเดินหน้าไปแบบนี้เหรอ
องพฤติการของภูมิใจไทยยังไง
ก็ภูมิใจไทยก็คือภูมิใจไทย เราเข้าใจฮะเราสามารถบริหารความขัดแย้งได้รัฐบาล มีเสียงพออยู่แล้วก็มี เข้าใจว่า ท่านอนุทินนะหัวหน้าพรรค ได้คุยกับนายกแล้ว ว่าท่านอนุทินบอกว่าพรรคของภูมิใจไทยไม่มีปัญหา ก็การเมืองก็คือการเมือง การเมืองก็คือการเมือง
ท่านมองท่านอยู่การเมืองมานานเนี่ยม
แล้วจะปล่อยให้มันเดินหน้าไปแบบนี้เหรอ
องพฤติการของภูมิใจไทยยังไง
ก็ภูมิใจไทยก็คือภูมิใจไทย
จะเป็นปัญหาให้กับนายกอิงไหมคะ
จูบกันไปแบบนี้มันจะไปครบเทอมไหมคะ
ไอ้เรื่องครบมันมีปัญหาหรอก ไม่มีปัญหา
เป็นลักษณะของแบ่งกันเดิน
วันนี้มันไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าภูมิใจไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของพรรคร่วมรัฐบาลเป็นพรรคที่ใหญ่อันดับสองของพรรคร่วมรัฐบาลแต่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็มีจำนวนมากพอ นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรซึ่งภูมิใจไทยก็รู้ดีว่าไม่มีปัญหาอะไรถ้า หากจะมีการ ไม่เข้าใจกัน
แต่เขาก็เล่นบทแบบนี้มาโดยตลอด
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเพราะว่า เราเข้าใจฮะเราสามารถบริหารความขัดแย้งได้
ท่านคะถามนิดนึงค่ะ
นายกอิงไม่เหนื่อยใช่ไหมคะกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับภูมิใจไทย
มันยังอยู่ในภาวะที่ไม่มีปัญหายังพูดได้อยู่
แต่เห็นท่านนายกบ่นว่าเหนื่อยกับการ
นะครับ แน่นอน
นายกอาจจะมี
แลกกันคนละหมัดแบบนี้ค่ะ
คือ นายกท่านเป็นคนรุ่นใหม่ท่านเป็นคน ชอบอะไรที่ตรงไปตรงมาชอบก็บอกชอบไม่ชอบก็บอกไม่ชอบท่านเป็นคนชอบสไตล์นั้น
นายกเป็นสไตล์
แต่ว่านี้การเมือง มันความรุ่นใหม่มันยากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องให้คนแก่อย่างผม
นายกก็ทำงาน
คอยคุยด้วย
ท่านนายกเองก็ทำงานในสไตล์ของท่านนายกเองเนี่ยในส่วนของท่านเองก็มีประสบการณ์ที่แบบสูงมากในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีมันควรจะเขย่าได้หรือยังคะเพราะว่าทำงานกันมาก็นานแล้วค่ะ
ตอนนี้นายกยังชอบอยู่ใช่ไหมคะ
อันนั้นเป็นเรื่องอำนาจของนายกครับ
หมายถึงว่าท่านเองก็เป็นแบบว่าอาจจะแบบว่ามีความเห็นอะไรบ้างไหมคะ
เราจะไม่ยุ่ง อ๋อไม่หรอกครับไม่ยังไม่ได้คุยกันเลย
สถานการณ์ของรัฐบาลในตอนนี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบาก นะครับตอนนี้ ปรากฏว่าทุกสื่อนำเสนอเหมือนกันเรื่องของยุบสภา นะครับเรื่องของการปรับคำตรี เป็นสำคัญ ถึงขั้นมีการรายงานนะครับบอกว่าตอนนี้แตกกันระหว่างอนุทิน กับเนวินชิดชอบ และตอนนี้นะครับ หลังเทศกาลสงกรานต์จะเกิดการปรับออก และไล่ออก นะครับของพรรคภูมิใจไทยเหลือเฉพาะฝั่งสสนะครับของอนุทินชาญวีรกุลเท่านั้นนะครับขณะเดียวกันกระแสการยุบสภา นะครับก็กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ข้อนี้ดังกล่าวผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้หมด นะครับทุกทางไม่ว่ายุบสภาไม่ว่าจะเป็นลาออกไม่ว่าจะเป็นการปรับคำตรีผมเคยเรียนหุ้นส่วนนะครับว่าจะเกิดการปรับคำตรีเกิดขึ้น นะครับการปรับคำตรี เกิดจากหลัก3ประการ 1. เกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น 2. พรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเอง 3. นิติรัฐนิติธรรม มีรายงานว่าฝั่งของพรรคประชาชนก็จะมีการยื่น นะครับ 50 คน เพื่อที่จะเล่นงานอุ๊งอิ๊ง เรื่องของคุณสมบัตินะฮะหลีกเลี่ยง เรื่องของภาษีนะครับสิ่งนี้ก็คงจะเป็นประเด็นฮะ ที่ถูกหยิบยก ขึ้นมาเป็นไฮไลท์สำคัญในการต่อสู้กันระหว่างพรรคการเมืองแต่อย่างไรก็ตามผลที่ออกในระหว่างนี้ จะปรับคำตรี นะครับหรือจะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วแต่ ที่ทำให้เกิดแตกกันเองอาจจะถูกมองว่า มันจะเหมือนพรรคของลุงป้อมที่ถูกแบ่งออกเป็น2นะครับแล้วก็ไปอยู่ฝั่งทักษิณส่วนหนึ่ง อยู่ฝั่งลุงป้อมส่วนหนึ่งเหมือนธรรมนัสทำอยู่ นะครับก็มีความเป็นไปได้ทั้งนั้นแต่สิ่งของที่เกิดขึ้นตอนนี้คือมันเกิดการแตกกันเองเกิดขึ้น นะครับไม่ว่าจะอนุทินจะอยู่ฝั่งไหนไม่อยู่ฝั่งไหนอุ๊งอิ๊งจะไปทางไหนไม่ไปทางไหนผลลัพธ์ของมันเหมือนกัน นะครับคือการที่กำลังจะล้มลง นะครับของรัฐบาล อุ๊งอิ๊ง นะครับซึ่งผมเรียนไปแล้วนะครับสาหัสสากันนะฮะสถานการณ์ตอนนี้เศรษฐกิจสังคมการเมืองการต่างประเทศนะครับเขาไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้หลักคิดทักษิณคิดเพื่อไทยทำคงเห็นได้ชัดเจนนะฮะที่ผ่านมาคนบอกว่า ทักษิณจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นกลับมาแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นจะมีอำนาจมากขึ้นประเทศไทยจะดีขึ้น วันนี้ทักษิณก็ยอมรับเองนะครับว่าเศรษฐกิจไม่ดี ถึงขั้นพูดบอกว่าให้คนไทยมาสามัคคีกันเพราะตอนนี้เขาแก้อะไรไม่ได้ละ นะครับเขาทำทุกอย่างตอนนี้ไปเจรจาพม่าพยายามจะออก action ทุกวิถีทาง ยิ่งทำเท่าไหร่นะครับยิ่งเป็น negative sum game นะครับเขาหวังว่าเขาจะสร้างผลงานให้เกิดความเห็นใจยังไม่ต้องเอาผิดเขาให้เขาอยู่ต่อ ยิ่งทำเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เขาลำบากมากขึ้นการเมืองการปกครองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายใจเย็นๆนะฮะจากนี้ไปนะครับ หลัง จากวันที่ 13 พฤษภาคมพุทธศักราช 2568 เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน การเปลี่ยนแปลงจะเป็นรูปแบบไหน 1. ยึดอำนาจ 2. แตกกันเอง 3. นะครับนิติรัฐนิติธรรมแต่ผลที่ออกมาจะเป็น negative sum game สำหรับฝั่งทักษิณแต่ผลที่ออกมากลับกันจะเป็นประโยชน์สำหรับประเทศชาตินั่นเอง นี่คือหลักที่สำคัญ เพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เรา มีสิ่งที่ใครไม่มี ที่สั่งที่สมนานปี ที่ส่งต่อมาถึงเรา ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม ประวัติศาสตร์นั้นยืนยาว
เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่าที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เอยเป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
เรา ยึดเหนี่ยวกันไว้แน่นหนา ด้วยสิ่งเคารพบูชา ชาติศาสนาสถาบัน
รักครอบครัวดูแลใกล้ชิด เอื้อเฟื้อเจือจานญาติมิตร เราฝากความรักให้กัน
พวงมาลัยในมือของยายลูกหลานต้องเอามาไหว้ มากราบมากอดขอ พร
น้ำอบไทยในคันใบ น้อย ลอยมะลิดอกไม้กลิ่นหอมชื่นใจ
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินผืนนี้นั้นมีแต่ให้
ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหายตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย เราคือคนไทย
เรา รู้สึกอิ่มเอมหัวใจ ที่ใครก็รักเมืองไทย เขาอยากจะมาหาเรา
เรา ได้อยู่อาศัยได้กิน ต้องทดแทนคุณแผ่นดิน สำหรับทุกๆเรื่องราว เงา พระปรางในเจ้าพระยา สะท้อนเรื่องราวล้ำค่า ที่ไม่มีวันลบเลือน
เสียงเฮเรือ เป็นดังเสียงย้ำเตือนว่าเราคือใคร
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินพื้นนี้นั้นมีแต่ให้
ฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้ นอกจากขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย ฉันจะขออะไรได้มากกว่านี้ เพราะแผ่นดินพื้นนี้นั้นมีแต่ให้ ตั้งแต่ลืมตามาจนเติบโตมีแต่ร่มเย็นไม่เคยขาดหาย
ตั้งแต่วันวานมาจนวันนี้เราไม่เคยลืมเรามาจากไหนเราคือคนไทย
เราคือคนไทย